ลุกขึ้นสาละวันลุกขึ้น
สวัสดีพี่น้องสวัสดีภาษาไทยสบายดีภาษาลาวพี่น้อง
ลุกขึ้นสาละวันลุกขึ้น ลุกขึ้นก่อนสาละวันเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง สวัสดีภาษาไทยสบายดีภาษาลาวเด้อพี่น้องขอ Happy ลาวใต้ไทยสาละวันมื้อนี้ไปเบิ่งว่าลุงเขา สิพาหลานไปไส ไปทำหน้าที่พ่อ <laughs> หลานบ่ทันมาอยู่ หลานโทรมาบอกว่าลุงกราฟพรุ่งนี้ไปจกแอนจิวหน่อยนะว่าซั่น พ่อก็แต่งตัวรอว่าซั่น สวัสดีเนี่ย
สวัสดีครับพี่น้อง
สิไปไสมื้อนี้
สิไปเป็น สิไปเป็นคุณพ่อ
สิไปเป็นคุณพ่อให้ไผ
ให้หลาน
สิไปเป็นคุณพ่อให้หลานมื้อหนึ่ง
แม่น
อยู่ไสอยู่โรงเรียน
อยู่โรงเรียน
<laughs> ต้องไปถ่ายรูปกับลูกบ่
แม่นโตถ่ายรูปกับลูกคุณพ่อ
เออ แต่งตัว เออเกิบ เออใส่เกิบ เกิบ <laughs> พ่อเอ สิไปเป็นสิไปเป็น พ่อแอนฟิล มื้อหนึ่งอยู่โรงเรียนอย่างวันพ่อ มีกิจกรรมวันพ่ออยู่โรงเรียน แม่นบ่ ท่าอยู่พี่น้อง ท่าหลานอยู่ หลานอยู่อีกซอยหนึ่ง แม่แม่มันก็มาส่งแล้ว ตอนนี้จักโมง
เจ็ดโมง
จะไปไหนอ่ะ จะไปไหน จะไปนี่เหรอ เอามอไซค์ไปดิ ไม่ได้เอารถใหญ่ไป เอามอไซค์ไป มันไม่มีที่จอดรถ
เอามอเตอร์ไซค์ไปแป๊บเดียว นี่เหรอ
จะไปไหน หยอง หยองจะไปไหน ฮะ ลมแรง รักลุงยัง เอ้
เอ้ยเอ้ยนี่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 
ย
จริงไหม
ไหนถอดแมสหน่อย จุ๊บลุงหน่อย ถอดแมสจุ๊บลุงหน่อยหวืออาบน้ำยังเนี่ย
ว้าย
เอ้
เออ
ย จุ๊บ
เออ
จุ๊บ ยืออาบน้ำยัง อาบน้ำยัง ใครอาบให้ ไม่อาบให้
จะดูเลย
เนี่ย จะไปไหน แอนฟิวจะไปไหน
เห็นไหมเห็นน้องไหม น้องยังไม่เปิด แมวเห็นไหม เห็นไหมมีแมวด้วยนั่นเอ้ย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 
เออ
เอ้ย เห็นน้องไหม
วันนี้ต้องใส่ชุดนี้เหรอ วันนี้วันอะไร หืม วันนี้วันอะไรหยอง สวัสดีครับยัง สวัสดีครับป้ายัง เอ็นฟิวครับ เอ็นฟิวจะไปโรงเรียนกับคุณลุงครับ ใครจะไปส่งครับ ลุง เหรอ วันนี้วันอะไร ให้ลุงไปส่งเหรอ
วันพ่อ
เหรอ
เขาบอกว่าเป็นพ่อหนึ่งวัน
กินข้าวยัง กินข้าวอะไรพูดมาหันมาสิ กินข้าวอะไรครับ กินข้าวอะไร ไปเร็ว
เห็นไหม เดี๋ยวจะไปเลย
<laughs> ให้ลุง
แม่นี่เหรอ
เออ ไป ไปกับลุงเหรอ สองคนเหรอ ไปสองคนกับลุงเหรอ
ไป
ฮะ
เอา ไปทางนั่งถ่ายดูนะ
บายบายน้องก่อน ดูน้องดูน้องบายบายน้อง
น้อง
ไปโรงเรียนครับ
ไปโรงเรียนครับ
<laughs>
โอ้ยสบาย
มื้อนี้มีกิจกรรมวันพ่อลุงต้องไปทำหน้าที่ อยู่ในซอยนี่แหละบรรยากาศดียามมื้อเช้าเฮาบ่ค่อยได้ตื่นเช้า โอเค จ๊ะเอ๋ มอบการให้ลุงเหรอ มอบการให้ลุงเหรอ จะร้องไห้เหรอ ฮะ
ฝันแล้วก็โกกีนะคะ
จะร้องไห้เหรอ ร้องไห้ทำไม ฮะ
จะรอทำไมลูก
มอบการให้ลุงเหรอครับ ไป <laughs> ค่ะ
มองกล้องอ่ะจับจับแล้วมองครูตองนะ ยิ้มหวานหวานๆลูกยิ้ม
อ่าแอนฟิลดีมากดีมากเออเออเออ
ยิ้มเก่งมาก
อ่าแอนฟิลยิ้มไว้นะ เอาไหนหอมหอมพ่อหน่อยลูก
หอมหอมแก้มดิหอมแก้มก่อนเร็ว
จุ๊บจุ๊บลุงหน่อยจุ๊บลุงหน่อยครับจุ๊บลุงจุ๊บลุง
หอมแก้มจุ๊บลุงก่อนจุ๊บลุงจุ๊บจุ๊บ จุ๊บเออจุ๊บค้างไว้
อ้าว
เออ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ให้ลุงเลย เออให้ลุงเก็บไว้อ่าน้องเข้าไปทานข้าวนะลูกนะ
นั่งแล้ว
อ่า น้ำเพชรด้วยนะคะ น้ำเพชรด้วยค่ะ
กระเป๋ากระเป๋า
อ่า
ให้คุณครูฝากให้เอ็นฟิวหน่อยครับ
อ่า อันนี้ อันนี้แมทแมทแอนฟิลค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณครู
นี่อย่าง คือบ่ล่ะ
หยีตา เออหยีตาอย่างนี้อ่ะ
ว่า เอา
โอ้ยการแอนฟิลทำให้ลุง
เอา ไปไปไป ไหนดูรูปเลยเอาดูถ่ายทำไม
เอา ดูแอนฟิลเขียนเหรอ
ไม่ใช่หรอก
นี่ไง คุณครูจับมือเปล่า
เออใช่
แอนฟิลรักพ่อครับ
โอ้
อืม เออ ทำหน้าที่พ่อกลับมาแล้วค่ะ ไป
ไปเลยลูก
ขอบคุณนะ
ขอบคุณครับพี่น้อง
ฝากติดตามเนี่ย
ฝากติดตามนะครับ
กลับมาแล้วพี่น้อง <laughs> ยีตายจริงๆหลานเธอ ไป เปิด พี่น้องขอบคุณเด้อ พี่น้องขอบคุณภาษาไทยขอบใจภาษาลาว หัวอยู่หัวยอง ขี่รถมอไซค์ไป ยีตา ว่าทันได้ตื่น